อ่าพบกับ แอโรบิกบล็อกที่สามเป็นแอโรบิกบล็อกนะครับห้าท่า step touch walk corner left corner right แล้วก็ leg curl เดินให้ดูก่อนหนึ่งเที่ยว step touch แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner left หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch แล้วก็ไปทางขวา ไปทางขวา อ่ะ มาพร้อมกัน step touch แปด นะ step touch ก็ปกติเดินให้ดูหนึ่งรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะพร้อมไป หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามอ่ะ step touch เลย step touch แปดนะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า หก
หกเจ็ดแปด
แปด
นะ แล้วก็ walk เอา walk ตรงไปข้างหน้าแปดจังหวะ ดูก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะไปพร้อมกันห้ามซ้ำละน่าจะได้พร้อมหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะแปดเสร็จปุ๊บ corner left walk เดินเข้ามุมทางซ้ายขาซ้ายนำไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปทาง corner right แต่เที่ยวแรกยังคงใช้ซ้ายนำไป หนึ่งสอง leg curl ชิด นะ leg curl ปุ๊บ leg curl ถอย นะหนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch นะเดี๋ยวนะดูใหม่ หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch ต้องแบบนี้ นะดูใหม่นะอ่ะไปทางนี้เตรียม
หนึ่ง
หนึ่งสอง leg curl ถอยห้าหก step touch แล้วมือก็จะไปทางขวา นะอ่ะทางซ้ายหนึ่งเที่ยวพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก step touch
หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหก
walk
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหก corner left หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch นะแค่นี้ อีกเที่ยวสิ Step touch แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก step touch หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk ตรงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด left หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg คือห้าหก step touch ข้างขวาก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าพอข้างขวา corner right แล้วก็ corner left มันสลับข้าง แล้วก็เอาขวานำเสมอ อ่ะพร้อม step touch แปดช้าๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk ขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right เดินขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner left ขวานำหนึ่งสอง leg คือถอยห้าหก step touch มันก็จะวนกลับมาข้างซ้าย อ่ะอีกเที่ยว step touch ขวานะพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก step touch
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ด walk
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner right
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner left หนึ่งสอง leg คือห้าหก step touch อ่าไปซ้ายแล้วก็ไปขวาช้าๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก step touch
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก walk ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner left หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg คือห้าหก step touch หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner walk หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right หนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner left หนึ่งสอง leg คือห้าหก step touch อีกรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner left
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg คือห้าหก step touch หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk ขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right ขวา สามสี่ห้าหก corner left หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch นะวนสองรอบซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา ย้ำ walk ตรง เที่ยวแรกเราเริ่มซ้าย ขาซ้ายนำ corner left ซ้ายนำ corner right ก็ซ้ายนำในเที่ยวที่เราเอาขาซ้ายนำพอไปเที่ยวที่สองปุ๊บเราไปเต้นข้างขวาให้เป็นขวานำนะครับ ขวา walk ขวา corner ขวาอันนี้นะครับ แล้วก็จังหวะของห้องสุดท้ายอย่าลืม leg curl เพื่อจะเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง ก็วนเต้นวนไปอย่างนี้นะครับนะซ้ายขวาซ้ายขวา อ่ะ เราลองมาเต้นดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหก step touch
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ด walk
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner left ซ้าย
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner right เท้าซ้ายหนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch ขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก walk ขวา
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner right
หนึ่งสอง
ห้าหก corner left หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด walk ซ้าย
หนึ่ง
เที่ยวที่สาม
สี่ห้าหก
เจ็ด corner left
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner right หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch เที่ยวสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก walk ขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก corner right
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก corner left หนึ่งสอง leg curl ห้าหก step touch นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่สามนะเอาไปฝึกกัน แล้วก็มาสอบ